พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนอาหารปลอดภัยด้วยชุดตรวจวินิจฉัยเชื้อ Listeria monocytogenes
เชื้อแบคทีเรีย Listeria monocytogenes ที่พบในอาหาร เป็นเชื้อที่มีความอันตรายสูงต่อสุขภาพของคนและสัตว์นะครับ
ในด้านความปลอดภัยของอาหารนั้น มีการกำหนดว่าจะต้องไม่พบการปนเปื้อนของเชื้อชนิดนี้ในอาหารโดยเด็ดขาด แต่วิธีการตรวจสอบการปนเปื้อนที่ทำกันอยู่นั้น ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะรู้ผลค่ะ
นักวิจัย สวทช พัฒนาชุดตรวจวินิจฉัยเชื้อแบคทีเรียก่อโรคในอาหาร Listeria monocytogenes โดยใช้วิธี Immunomagnetic Separation หรือ IMS ซึ่งมีการใช้ Magnetic Beads ที่เคลือบด้วยแอนติบอดีที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อแบคทีเรียเป้าหมาย มาใช้ร่วมกับเทคนิค Real Time PCR เพื่อตรวจหาเชื้อ Listeria monocytogenes ในตัวอย่างอาหาร เช่น ไส้กรอก และผลิตภัณฑ์นมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคนี้มีความถูกต้องแม่นยำ มีความจำเพาะเจาะจง และมีความไวสูง ให้ผลการทดสอบสอดคล้องกับวิธีมาตรฐาน ซึ่งวิธีที่พัฒนาขึ้นนี้สามารถทราบผลภายใน 28 ชั่วโมง ชุดตรวจนี้เหมาะสำหรับผู้ผลิตในอุตสาหกรรมอาหาร โดยไบโอเทค นาโนเทค สวทช และสำนักคุณภาพและความปลอดภัยอาหาร พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000